สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการเนคะมานุรักษ์นะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองค่ะ ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาดูผังสาระการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองกันก่อนเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อด้วยกันที่เราจะต้องเรียนรู้นั่นก็คือความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะและจังหวะพื้นเมืองนั่นเองค่ะ และสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้ค่ะก็คือมาตรฐานส สามจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะตัวชี้วัดที่ใช้ค่ะก็คือแสดงการเคลื่อนไหวในจังหวะต่างๆตามความคิดของตนค่ะ และจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะนั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องนี้แล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้มีสามข้อด้วยกันค่ะก็คือ หนึ่ง อธิบายความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะได้ สอง ค่ะปฏิบัติท่ารำประกอบจังหวะเซิ้งกระติบข้าวได้ถูกต้องนะคะและก็สามค่ะชื่นชมและเห็นคุณค่าของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนเลย อ่านักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะเอ๊ะลองช่วยกันสังเกตดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยเป็นการแสดงอะไรคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะการแสดงฟ้อนเงี้ยวนั่นเองนะคะแล้วการแสดงฟ้อนเงี้ยวเนี่ยนักเรียนทราบไหมคะว่าจัดอยู่ในการแสดงประเภทใด ใช่แล้วล่ะค่ะจัดอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองนั่นเองนะคะซึ่งการแสดงฟ้อนเงี้ยวนะคะเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคใด แน่นอนเลยค่ะภาคเหนือนั่นเองนะคะเก่งมากค่ะนักเรียน ค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองค่ะ นักเรียนคะนักเรียนทราบไหมคะว่าการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะคืออะไร อ่าหลายคนทราบนะคะนั่นก็คือการแสดงออกโดยการเคลื่อนไหวกิริยาท่าทางต่างๆตามจังหวะเพลงเพื่อให้การแสดงเนี่ยมีความพร้อมเพรียงกันนะคะเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะเรียกว่าการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนั่นเองค่ะ มาดูในเรื่องของจังหวะพื้นเมืองกันนะคะนักเรียนทราบไหมคะว่าจังหวะพื้นเมืองที่ควรรู้จักเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่าหลายคนทราบนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวะฟ้อนเงี้ยวจังหวะกลองยาวแล้วก็จังหวะเซิ้งกระติบข้าวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อนในเรื่องของจังหวะฟ้อนเงี้ยวค่ะนักเรียนนักเรียนทราบไหมคะว่าจังหวะฟ้อนเงี้ยวเนี่ยมีลักษณะอย่างไรคะ แน่นอนเลยค่ะจังหวะฟ้อนเงี้ยวนะคะก็คือเป็นจังหวะที่สนุกสนานประกอบการแสดงฟ้อนเงี้ยวของชาวไทยภูเขาค่ะเรียกว่าไทยใหญ่นั่นเองนะคะหรือเรียกว่าเงี้ยวนั่นเองค่ะ ซึ่งจังหวะฟ้อนเงี้ยวนะคะ มีประโยชน์อย่างไรนักเรียนทราบไหม โอ้โห เก่งมากค่ะจังหวะฟ้อนเงี้ยวนะคะมีประโยชน์ก็คือเป็นจังหวะที่สามารถใช้ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสนุกสนานนั่นเองนะคะ เอ๊ะแล้วการแต่งกายของการแสดงฟ้อนเงี้ยวเนี่ยนักเรียนคิดว่ามีลักษณะอย่างไรคะ สังเกตได้จากภาพเลย เก่งมากค่ะก็คือแต่งกายแบบชาวเขานั่นเองนะคะ มาดูค่ะในเรื่องของจังหวะฟ้อนเงี้ยวนะคะนักเรียนคะเครื่องดนตรีประกอบจังหวะมีอะไรบ้างไหนลองบอกครูสิคะ เก่งมากค่ะมีมงมีฉาบมีกลองนะคะหรือตะโพนนั่นเองนะคะแล้วก็ฉิ่งนั่นเองค่ะที่เป็นเครื่องประกอบจังหวะค่ะ แล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะฟังเสียงต่อไปนี้แล้วก็ตอบคำถามครูค่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ อ่าเป็นยังไงคะหลังจากที่นักเรียนได้ไปฟังเสียงกันมาแล้วอ่าเดี๋ยวมาตอบคำถามครูกันครูก็มีคำถามนะคะลองดูสิคะว่าจังหวะฟ้อนเงี้ยวที่นักเรียนไปฟังเนี่ยมีลักษณะเสียงอย่างไรคะ โอ้โห เก่งมากเลยนะคะมีลักษณะเสียงก็คือมงแซะมงแซะแซะมงตะหลุ่มตุ่มมงยอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของจังหวะกลองยาวค่ะนักเรียนนักเรียนทราบไหมคะว่าจังหวะกลองยาวเนี่ยมีลักษณะอย่างไร โอ้โห เก่งมากค่ะ หลายคนนะคะ ตอบถูกเลยก็คือจังหวะกลองยาวเนี่ยเป็นจังหวะที่มีความสนุกสนาน ใช้บรรเลงประกอบการแสดงรำกลองยาวนะคะ ที่มีลีลาท่ารำที่ตื่นเต้นเร้าใจนะคะ แล้วก็เป็นการแสดงของชาวภาคกลางนั่นเอง บางครั้งเรียกว่ารำเถิดเทิงนั่นเองค่ะ จังหวะกลองยาวมีประโยชน์อย่างไรคะนักเรียน แน่นอนเลยค่ะ จังหวะกลองยาวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่มีความสนุกสนาน ใช้บรรเลงประกอบการแสดงรำกลองยาวนะคะ แล้วการแต่งกายล่ะคะ มีลักษณะอย่างไร เก่งมากค่ะ การแต่งกายนะคะ สังเกตได้จากภาพเลยก็คือ ผู้ชายนุ่งกางเกงคลุมเข่านะคะ เสื้อคอกลมแขนสั้น มีผ้าคาดศีรษะ แล้วก็มีผ้าคาดเอวด้วยนะคะ ส่วนผู้หญิงค่ะ นุ่งผ้าถุงยาวนะคะ แล้วก็สวมเสื้อแขนกระบอก ห่มสบายทับ แล้วก็ทัดดอกไม้นั่นเองค่ะ แล้วครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ไปฟังเสียงจังหวะกลองยาวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาตอบคำถามครู ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ไปฟังจังหวะกลองยาวกันนะคะ นักเรียน เดี๋ยวมาตอบคำถามครูกันค่ะ นักเรียนคะ จังหวะกลองยาวมีลักษณะเสียงอย่างไรคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ จังหวะของกลองยาวก็คือ บอมเพิงบอมเพิงบอมเพิงบอมนั่นเองนะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ และเราจะมาเรียนรู้ในจังหวะต่อมานั่นก็คือจังหวะเซิงกระติบข้าวค่ะนักเรียน เด็กๆทราบไหมคะว่าจังหวะเซิงกระติบข้าวเนี่ยมีลักษณะอย่างไร แน่นอนเลยค่ะ จังหวะเซิงกระติบข้าวนะคะ ก็คือเป็นจังหวะที่สนุกสนานที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงเซิงกระติบข้าวนะคะ มีท่ารำที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั่นเองนะคะ เช่น ท่าเดินสะพายกระติบข้าว ท่าหยิบข้าวเหนียว ท่าปั้นข้าวเหนียว ท่าเช็ดมือ โดยนำมาประดิษฐ์เป็นท่ารำประกอบจังหวะนะคะ ให้ดูสวยงามสนุกสนานนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ ไปฟังเสียงของจังหวะเซิงกระติบข้าวกัน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ไปฟังเสียงของจังหวะเซิงกระติบข้าว อ่า เดี๋ยวมาตอบคำถามครูกันดูซิ จังหวะเซิงกระติบข้าวมีลักษณะเสียงอย่างไรคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะจังหวะเซิงกระติบข้าวนะคะก็คือมีลักษณะเสียงก็คือ ปะเทงปะเทงปะเทงปะ ปะเทงปะเทงปะเทงปะนั่นเองค่ะเก่งมากค่ะแล้วก็เพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันต่อในเรื่องของท่ารำประกอบจังหวะเซิงกระติบข้าวค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างท่ารำประกอบจังหวะเซิงกระติบข้าวนะคะก็ท่าแรกค่ะจะเป็นท่าการย่ำเท้านะคะเด็กๆให้ย่ำด้วยปลายเท้าค่ะส้นเท้าจะต้องเปิดขึ้นตลอดเวลานะคะใช้ปลายเท้าย่ำเท่านั้นส่วนมือค่ะก็คือจะแกว่งแขนตามจังหวะศีรษะก็คือจะเอียงตามจังหวะเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาชมการสาธิตท่าแรกกันค่ะ เด็กๆดูดีๆนะคะเขย่งเท้าก่อนนะไปปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ ต่อไปค่ะท่าที่สองนะคะท่าที่สองจะเป็นท่าสลัดนิ้วมือทั้งสองข้างนะคะหรือเรียกอีกอย่างว่าท่าดีดข้าวเหนียวนั่นเองค่ะโดยที่จะกำมือทั้งสองข้างค่ะแล้วก็จะปล่อยดีดออกด้านซ้ายด้านขวาสลับกันนะคะส่วนเท้าก็จะย่ำในลักษณะเดิมเลยก็คือย่ำด้วยปลายเท้าส้นเท้าเปิดแล้วก็ศีรษะจะเอียงตามมือมือที่ดีดนะคะอ่ะเดี๋ยวลองชมกัน ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ ต่อไปค่ะท่าที่สามนะคะท่าที่สามจะเป็นท่ายักสะโพกตามจังหวะนั่นเองค่ะท่ายักสะโพกนะคะเด็กๆเราจะกวักมือขึ้นตามจังหวะนะคะด้านขวาด้านซ้ายสลับกันนะคะส่วนเท้าค่ะเราจะยืนนะคะโดยที่ถ้าเราจะยกสะโพกทางด้านขวาเราจะใช้ ปลายเท้าขวาค่ะตั้งขึ้นนะคะลักษณะคล้ายแตะเท้าหรือจรดเท้านั่นเองนะคะแล้วก็ยกสะโพกตามจังหวะด้านซ้ายขวาสลับกันชมการสาธิตค่ะ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ ลักษณะนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่นักเรียนได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของท่ารำประกอบจังหวะเซิงกระติบข้าวเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะมาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะร่วมกันวิเคราะห์เปรียบเทียบรูปแบบและลักษณะจังหวะฟ้อนเงี้ยวกับจังหวะเซิงกระติบข้าวว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะเป็นแผนภาพความคิดดังที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ ครูให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูแนวคำตอบกันนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่ามาดูกันค่ะ จังหวะฟ้อนเงี้ยวนะคะรูปแบบของจังหวะก็คือเป็นจังหวะที่สนุกสนานที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือของชาวไทยภูเขานั่นเองนะคะส่วนลักษณะเสียงของจังหวะเป็นยังไงคะอ่าก็คือมงแซะมงแซะแซะมงตะหลุ่มตุมมงนั่นเองนะคะในส่วนของจังหวะเซิงกระติบข้าวล่ะคะรูปแบบของจังหวะก็คือเป็นไงอ่าเป็นจังหวะที่สนุกสนานที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั่นเองนะคะลักษณะเสียงของจังหวะเป็นไงคะ แน่นอนเลยนะคะปะเทงปะเทงปะเทงปะปะเทงปะเทงปะเทงปะนะคะซึ่งทั้งจังหวะฟ้อนเงี้ยวแล้วก็จังหวะเซิงกระติบข้าวนะคะมีสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ เป็นจังหวะที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงพื้นเมืองมีจังหวะสนุกสนานนะคะแล้วก็แสดงถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ ค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะคะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยท่าทางต่างๆตามจังหวะเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงกันค่ะจังหวะพื้นเมืองที่ควรรู้จักก็อันได้แก่ฟ้อนเงี้ยวกลองยาวแล้วก็เซิงกระติบข้าวนั่นเองนะคะซึ่งเป็นจังหวะที่สนุกสนานใช้บรรเลงประกอบการเคลื่อนไหวท่าทางประกอบการแสดงพื้นเมืองนั่นเองค่ะและสำหรับภาระงานชิ้นงานในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละ สี่ถึงหก คนผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะจากนั้นก็ฝึกปฏิบัติท่ารำประกอบจังหวะเซิงกระติบข้าวให้ถูกต้องให้มีความสวยงามแล้วก็ให้มีความพร้อมเพรียงกันด้วยนะคะแล้วก็ให้เพื่อนในกลุ่มค่ะช่วยกันประเมินผลการปฏิบัติของนักเรียนลงในแบบประเมินดังตัวอย่างที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็ครูมีเกณฑ์ในการปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่ก็คือเกณฑ์การประเมินการปฏิบัตินะคะนักเรียนถ้านักเรียนพร้อมแล้วขอเชิญนักเรียนฝึกปฏิบัติท่ารำประกอบจังหวะเซิงกระติบข้าวกันได้เลยค่ะ โอ้โหครูแอบเห็นนะคะแต่ละกลุ่มนะคะสนุกสนานกับการประกอบท่าเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลงกันทีเดียวเลยนะคะทีนี้ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้สรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะพื้นเมืองนะคะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในท่าทางต่างๆตามจังหวะเพลงนะคะเพื่อให้เกิดความสวยงามและก็ความพร้อมเพรียงกันนั่นเองค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติท่ารำประกอบจังหวะเซิ้งกระติบข้าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนนะคะนำเสนอการแสดงของกลุ่มตัวเองผ่านทางช่องทางออนไลน์โดยเพื่อนและครูค่ะจะร่วมกันประเมินผลและก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกทั้งยังจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะจากนั้นนักเรียนก็สามารถประเมินความพึงพอใจในผลงานของตัวเองเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วขอเชิญนักเรียนนำเสนอการแสดงของกลุ่มตัวเองได้เลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะแต่ละกลุ่มนะคะนำเสนอออกมาได้สวยงามถูกต้องแล้วก็มีความพร้อมเพรียงกันมากเลยทีเดียวนะคะเด็กๆคะและในวันนี้ครูก็มีตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนค่ะแบบประเมินการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเซิ้งกระติบข้าวนะคะความสอดคล้องของการเคลื่อนไหวกับจังหวะนะคะเพื่อนก็ประเมินมาแล้วว่าดีการแสดงอารมณ์ในการเคลื่อนไหวก็ดีนะคะแล้วก็สุดท้ายเรื่องของความกล้าแสดงออกนะคะเพื่อนก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะลงชื่อนั่นก็คือชื่อเพื่อนของเราเองนะคะนั่นก็คือเด็กหญิงสุพันนีนุ่มนวลนะคะเป็นผู้ประเมินค่ะ ค่ะนักเรียนคะและมาถึงในช่วงของกิจกรรมชวนคิดชวนตอบกันแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมชวนคิดชวนตอบเนี่ยเพื่อเป็นการวัดความเข้าใจของนักเรียนนะคะหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องนี้ไปนะคะแล้วก็ครูมีคำถามมาถามนักเรียนค่ะมาดูที่คำถามแรกกันค่ะ จังหวะเซิ้งกระติบข้าวใช้บรรเลงประกอบนาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคใดคะมีตัวเลือกค่ะภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคใต้คะ นับหนึ่ง สอง สามยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกนะคะตั้งสติให้ดีเลยแล้วมาดูคำถามถัดมาค่ะ ข้อใดคืออุปกรณ์ประกอบการแสดงเซิ้งกระติบข้าวมีตัวเลือกค่ะ หนึ่งสุ่ม สองสวิงสามเคียวสี่กระติบข้าวข้อใดคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ปิ้งถูกต้องนะคะคำตอบที่ถูกก็คือกระติบข้าวนั่นเองค่ะเก่งมากเลย เด็กๆคะมาดูคำถามข้อถัดมากันค่ะข้อใดเป็นลักษณะจังหวะของการเซิ้งกระติบข้าวข้อใดเป็นลักษณะจังหวะของการเซิ้งกระติบข้าวมีตัวเลือกค่ะ ข้อหนึ่ง ปะปะเท่งเท่งปะปะ ข้อสองปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะข้อสามเท่งเท่งปะปะเท่งเท่งหรือข้อสี่เท่งปะเท่งปะเท่งเท่งเท่งนักเรียนคิดว่าข้อใดถูกคะ นับหนึ่ง สอง สามยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสองนั่นเองปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะนั่นเองค่ะ เด็กๆคะมาดูคำถามข้อถัดมากันค่ะ ข้อใดเป็นลักษณะจังหวะของฟ้อนเงี้ยวข้อใดเป็นลักษณะจังหวะของฟ้อนเงี้ยวมีตัวเลือกค่ะ หนึ่ง มงแซะมงแซะมงแซะตะลุ่มตุ้มมง หรือสองมงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุ้มมงหรือสาม มงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุ้มตุ่ม หรือสี่มงแซะแซะมงมงแซะตะลุ่มตุ้มตุ่มนักเรียนคิดว่าข้อใดถูกคะ นับ หนึ่ง สอง สามยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบที่ถูกก็คือข้อสองนั่นเองมงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุ่มมงนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะแล้วก็จังหวะพื้นเมืองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ค่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้เนี่ยบันทึกเป็นคลิปวิดีโอค่ะแล้วก็นำลงไปโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube Instagram หรือแม้กระทั่ง TikTok ก็ได้เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจศึกษาต่อไปหรือเป็นการสร้างความบันเทิงสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ที่ได้พบเห็นอีกด้วยนะคะพบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ